ทันเกมอย่างเป็นทางการเลยครับ เกมนัดนี้ก็เป็นอีกนัดหนึ่งแหละครับ ไปดูที่เจ้าถิ่นพิจิตรยูไนเต็ดก่อนเลยนะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับเขียวบอลเริ่มเกมก่อนนะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในฐานะทีมเยือนครับตัวไกลสุดเลยครับเอาเลยครับดูดูซิวาครับเปิดฟรีคิกเข้ามาเอาได้โขกเข้าไปเลยครับนั่นเลยครับมาโคบาลินี่ครับ
ครั้งครับเปิดเข้ามาจังนี้ขึ้นมงแบบ ไม่ต้องสกัด
แถว 2ของพิจิตร กวาดมาตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วไปเสียบอลครับชนายุทธดูดูไม่ฟาวด้วยครับบอกเพื่อนแล้วแทงขึ้นหน้ามาแตะหลบปาลูกนี้เอาเลยครับผู้รักษาประตูออกมาพลาดแล้วเอโนโมโตะลูกนี้ทำยังไงครับเอโนโมโตะจอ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 ยิงเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับโอ้
เลยครับ2-0ครับทีมเยือนขึ้นนำห่างออกไปครับ
แล้วจังหวะนี้ ปั๊มกันแล้วบอลเข้าทางรัญญาปกรณ์ครับรัญญาปกรณ์เปิดแล้วเข้าทางซัดเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับไล่มาเป็น1-2แล้ว
ตัวและเพื่อนมาช่วยปั๊มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบอลทะลักมาถึงรัชยาปกรณ์นะครับ
ให้กับอารินเซ่ยิงโอ้โหติดเซฟครับเสาธนวัฒน์เป็นซ้ายธนวัฒน์งัดมาแล้วโขกชนคานมีตัวซ้ำไม่รอดเลยครับ3-1นะครับโอ้โหบรรพกิจพรหมณีครับ
มาแล้วก็ไม่มีใครขึ้นแย่งอีกแล้วครับ
บรรพกิจครับมงทิ้งออกมาบอลยังแย่งกันอยู่แล้วเบิ้ลมาที่อารินเซ่อารินเซ่เกี่ยวเอาแล้วครับโอ้โห2-3ครับพิจิตรไล่มาแล้วครับ
ต้องบอกว่าชมความขยันและก็ความแข็งแกร่งของเขาเลยครับจังหวะที่
ของพิจิตรบรรจงเปิดมาแล้วบงติดเซฟซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โห
super save ครับศิรัสวุฒิผู้รักษาประตูของเชียงรายแล้ว
เลยครับดูอีกครั้งครับจังหวะวางฟรีคิกมาโถมมามงเด่งๆไม่มีใครประกบเลยครับวินัยเอี่ยมโอหรือเปล่า
ไม่ให้โอกาสแล้วครับโอ้โหทดเวลาไป7นาทีครับ